สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทยนะครับ วันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่ทองวัดราชโยธารุ่นแรกพิมพ์หน้าจมมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน เหรียญรุ่นนี้นะครับ เท่าที่พบเจอเนี่ยผมเจอแค่เนื้อเดียวนะครับ เนื้อทองแดงนะ มูลค่านะครับถ้าสวยนะครับที่ผมนำมารีวิวเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับอ่าทางร้านเนี่ยก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่ด้วยนะครับผมเนี่ยรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับอยากปรึกษาเรื่องพระเครื่องเนี่ยโทรมาได้เลย หรือว่าส่งพระมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้กับ คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาด้านหน้าด้านหลังพื้นผิวเหรียญนะครับ เป็นองค์ประกอบนะครับในการ ให้ความรู้เบื้องต้นนะครับในการพิจารณานะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันด้วยกันนะครับ จุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูของเหรียญนี้นะครับอ่าผมจะดูเส้นแตกนะครับนี่เส้นแตกตรงนี้นะครับเขาจะลากยาวเป็นเส้นเล็กๆขนแมวคมๆเลยนะผมโฟกัสให้ดูนะครับ นี่ อันนี้ครับ อ่าเห็นไหม เนี่ยตรงเม็ดไข่ปลาตรงนี้นะครับนี่ นะครับ เขาจะมีเส้นแตกนะลากยาวมาแล้วก็มีเส้นขนแมวบริเวณตรงนี้นะครับ อ่าจุดแรกนะครับที่ผมดูนะ อ่าเดี๋ยวจุดที่สองเนี่ยผมจะพาไปดูนะครับ อ่าถ้าหน้าจมนะครับผมจะดูตรงนี้เลยแก้มตรงนี้นะครับ เขาจะบุ๋มนะครับลึกลงไปนะครับแล้วตรงนี้เขาจะนูนขึ้นมานะอ่าถ้าผมตะแคงไปเนี่ยจะชัดเลยนะครับ นี่เห็นไหม เขาจะบุ๋มนะครับ นี่ อ่าเขาจะบุ๋มลึกลงไปนะครับแล้วแก้มตรงนี้เขาจะนูนขึ้นมา อ่าตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนี่ อ่าจุดสังเกตถัดไปเนี่ยอ่าผมจะดูบริเวณตรงนี้นะ จะมีเส้นหนาๆนูนๆขึ้นมาเลยนะครับ นี่ อ่าเนี่ยตรงเนี้ยจะมีเส้นหนาๆนูนๆขึ้นมาเลยนะครับ อ่าตรงนี้นะอีกหนึ่งจุดนี่ อ่าปู่ทองนะครับ มีมูลค่าแพงนะนี่อ่านูนๆขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ อ่าบริเวณตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณถัดไป บริเวณถัดไปเนี่ยตรงหูเหรียญตรงนี้นะ อาจจะมีเส้นแตกนะครับ ลากยาวมาเลยนะคมๆเลยนะ นี่ตั้งแต่บนหูเหรียญนะครับ อ่าลากยาวมาถึงตรงนี้เลยนะนี่ อ่าอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ เห็นไหมลากยาวมาเลยนะนี่นี่นี่ อ่าเห็นไหมคมๆเลยนะเนี่ยเห็นปะตรงนี้ครับเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูเนี่ย นี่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  จะเป็นปลายเนี่ยจะเป็นปลายเข็มเลยนะคมๆเลยนะ นี่อีกหนึ่งจุดนี่ครับ อ่าตรงนี้นะ นี่ จุดสังเกตรุ่นนี้นะครับมีหลายจุดนะครับอ่าแต่จุดที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับอ่าดูตาตรงนี้นะครับในตาตรงนี้จะมีเส้นขนแมวนะครับคมชัดเลยนะ นะครับเห็นไหมจะมีเส้นซ้อนนะครับ ในตาตรงนี้นะครับเนี่ยขนแมวเนี่ยคมชัดเลยนะ นี่เนี่ยครับบริเวณตรงนี้อีกหนึ่งจุดนี่ อ่าตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวเรานะครับไปดูนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับ อ่านี่ พื้นผิวเหรียญนะครับ อ่า ตรงหูเจาะเนี่ยครับหูเจาะด้านหน้าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่หูเจาะด้านหน้า นะครับเดี๋ยวเราไปดูพื้นผิวเหรียญกัน นี่พื้นผิวเหรียญเนี่ยรุ่นเนี้ยเขาจะตึงตึงกว่าหน้าลอยนะครับพื้นเขาเนี่ยจะตึงกว่า นะครับ อ่าพิมพ์บล็อกเนี่ยพื้นเขาจะตึงกว่า นี่ อ่าพื้นเหรียญนะครับเห็นไหมพื้นเนี่ยเขาจะตึงตัวหนังสือเม็ดไข่ปลาเขาจะนูนเด่นคมชัดขึ้นมาเลยนะ นี่ อ่าบริเวณตรงนี้นะนี่ อ่านี่นี่ก็คือพื้นนะครับพื้นแบบ เด่นนูนๆขึ้นมาเลยนะ อ่ามีแบบนี้นะครับผมก็ยินดีบริการรับเช่าพระถึงที่นะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจนะครับ อ่าให้ผมปรึกษาเรื่องพระโทรมาได้เลยนะครับผมยินดีรับโทรศัพท์เอง อ่าตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุด อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตด้านหลังกัน นี่ จุดสังเกตด้านหลังนะครับของเหรียญนี้นะ อ่าผมจะดูนะครับตรงพื้นตรงนี้จะมีเส้นแตกก่อนเลย หนึ่งขีดนะครับเนี่ยจะมีเส้นแตก ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ย นะครับเนี่ยเขาจะชัดขึ้นมาเลยนะ นี่บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนี่ อ่าตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณถัดไป บริเวณถัดไปเนี่ย อ่าผมจะดูนะครับ อ่าปลายยันตรงนี้นะครับเนี่ย ยันตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับขนแมวนะครับยื่นออกมาคมๆเลยนะ นี่ เนี่ยครับ บริเวณตรงเนี้ยนะครับอีกหนึ่งจุดนี่ อ่าตรงนี้นะ อ่าเส้นตรงเนี้ยนะครับจะมีเส้นแตกเลยนะ อ่าอีกหนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะดูตรงนี้นี่ ยันตรงนี้นะครับ อ่ายันยันตรงนี้นะแล้วพื้นเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับลากยาวมาเลยนะ อ่าถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ย นะครับจะมีเส้นแตกเนี่ยเหมือนเสาอากาศยาวๆบนพื้นเหรียญเลยนะ นี่นี่นี่ เนี่ยครับ ลากยาวมาเลยนะ นี่ บริเวณตรงนี้นะครับ อ่า ตรงพื้นเนี่ย ถ้าเหรียญ ถ้าใช้งานมาแล้วเนี่ย ตรงนี้จะมองไม่เห็น นะครับ นี่อีกหนึ่งจุดนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูบริเวณถัดไป บริเวณถัดไปเนี่ย ผมก็จะดูนะครับ ตรงเนี้ยจะมีขีดนะครับ ใต้ยันตรงเนี้ยอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ ใต้ยันตรงเนี้ยนะครับ จะมีขีดนะครับ นี่ ขีดปุ่มๆนะครับ โค้งๆหน่อยๆอยู่ตรงเนี้ยนะครับ อีกหนึ่งจุดเนี่ย ปุ่มหนาๆหน่อยนะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวเราไปดูบริเวณถัดไป บริเวณถัดไปนะครับ อ่า ผมจะดูนะครับ อ่า ในยันตรงนี้นะครับ เนี่ย ในยันตรงนี้จะมีขีดนะ อ่า ในยันตรงนี้จะมีขีดคมๆเลยนะ นี่ จะมีขีดตรงนี้คมๆเลยนะ อ่า อีกหนึ่งจุดนี่ อ่า ตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนี่ อ่า เดี๋ยวเราเราไปดูพื้นผิวเหรียญ นะครับ นี่ อ่า ก่อนเราไปดูพื้นผิวเหรียญ เราไปดูหูเจาะก่อนนะ ของรุ่นนี้นะ อ่า นี่ของรุ่นนี้นะครับ ฝั่งขวา การเจาะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ นี่ฝั่งซ้าย นี่นี่นี่ อ่า การเจาะจะเป็นลักษณะนี้ เราเราไปดูพื้นผิวเหรียญกัน พื้นผิวเหรียญรุ่นนี้ที่ผมบอกนะครับ ค่อนข้างจะตึงนะ นี่พื้นผิวเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างจะตึงนะครับ อ่า นี่ นี่ก็คือมุมฝั่งซ้ายนะครับ มุมฝั่งซ้าย อ่า มุมล่างแล้วนะครับ นี่ตรงมุมล่าง นี่ การรีวิวของผมนะครับ เป็นการรีวิวนะครับ ให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องนะครับ อ่า นี่ ถ้าทุกท่านนะครับ สนใจเรื่องพระเครื่องที่จะปล่อยเนี่ยนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับ นี่ อ่า ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกัน นี่ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการตัดแบบนี้นะครับ นี่ก็คือด้านข้างนะครับ อ่า ด้านข้างเหรียญ นี่ อ่า นี่ครับ ด้านข้างการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่า นี่ มีแบบลักษณะการตัดแบบนี้นะครับ อ่า ผมยินดีเลยนะครับ ยินดีรับเช่าเลยนะ อ่า การให้ความรู้ของผมเนี่ย ผมก็ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษาด้วย นี่ เดี๋ยวพลิกฝั่งขวาให้ดู อ่า นี่ ฝั่งขวา นะครับ ฝั่งขวานี่ อ่า การตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อ่า นี่ นะครับนี่การตัด ลักษณะก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้แหละอ่านี่นี่เห็นรอยซุยๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่านี่เป็นความรู้เบื้องต้นเลยนะจำตัวรอยตัดให้แม่นๆนะครับ การรีวิวของผมนะครับ เป็นการรีวิวนะครับให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณา ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ อ่า คราวหน้านะครับผมจะ นำพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยนะครับถึงหลักล้านเนี่ยมาให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะทำพระแพงๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ